ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีสมาชิกใน YouTube ด้วยนะครับนะ แล้วก็ใน TikTok นะครับ วันนี้ก็จะพาสมาชิกนะครับ มาเปลี่ยนนะครับไตแอกนะครับนะ ไตแอกนะครับ เครื่องซักผ้า Samsung inverter นะครับนะรุ่นนี้ นี่แผงวงจรมันประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับนะ สวยงาม พักใหญ่ไฟนะครับ บอร์ดอินนะครับ อาการมันก็คือนะครับเปิดเครื่องแล้วน้ำเข้าเลยนะครับนะน้ำเข้าเลยนะครับ แค่เปิดเครื่องเฉยๆนะครับ น้ำก็เข้าเลยนะครับนะ ยังไม่ได้สตาร์ทเลยนะครับ น้ำก็เข้าเครื่องนะครับ สาเหตุก็คือนะครับนะ วาล์วน้ำเสียนะครับวาล์วน้ำมันช็อตนะครับ วาล์วน้ำมันช็อตนะครับ ก็เลย เปลี่ยนวาล์วน้ำก่อนนะครับอันดับแรก เปลี่ยนเสร็จนะครับ น้ำก็เข้าอีกนะครับนะ น้ำก็เข้าอีกนะครับ น้ำก็ไหลเข้าเหมือนเดิมนะครับ ก็แกะบอร์ดออกมานะครับ แกะบอร์ดออกมาแล้วนะครับนะก็มี ไตแอกมันระเบิดนะครับ ไตแอก3ขานะไตแอก 4 1 2 3 4 5 6ไตแอก6ขานะครับมันระเบิดนะครับ มันแตกนะครับ ไตแอก6ขามันระเบิดนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนนะครับ ไตแอกตัวใหม่เข้านะครับ ตัวนี้ตัวเก่านะครับนี่ อันนี้มันจะเป็นตัวไตแอกตัวเก่านะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวใหม่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ ร้านผมนะครับก็คือนะครับจะเล่นของ มือสองนะครับนะอะไหล่มือสองนะครับ ไตแอกมือสองนะครับ ส่วนมากไม่ค่อยได้ใส่ตัวใหม่เท่าไหร่นะครับ เราจะใส่อะไหล่แท้นะครับนะอะไหล่แท้จากโรงงานเลยนะครับ จากเครื่องโดยตรงนะครับ ส่วนมากครับใส่ของแท้นะครับ จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับนี่ อันนี้อะไรแท้ แท้จากเครื่องเลยนะครับนี่ อะไรแท้ถอดนะครับ ตัวเก่ามันระเบิดแล้วเห็นไหมครับนี่ ระเบิดแล้วเห็นไหมครับ สีดำแตกเลยอันนี้ตัวใหม่นะครับ นี่นะครับ เราก็จะทำการใส่นะครับ ก็หันมันถูกทางนะครับ เพื่อนๆ3ขา4ขาอย่างนี้4ขาอยู่ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลายวงจรมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ลายวงจรจะเป็นแบบนี้นะครับ ไป แล้วก็จะเอา ไตแอกใส่นะครับ ทุกท่าน ผมจะเอาไตแอกใส่ให้สมาชิกได้ดูนะครับสำหรับช่างมือใหม่นะครับ จะใส่ไตแอกให้ดูนะครับ ช่างมือใหม่นะครับ ที่ติดตามอยู่นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ
เอามาคือแฮงดีขนาดเลย
ดีเลย
แต่ว่าเอาไปใส่ร่องใส่ผ้าเด้
นี่ก็จะเอาใส่
เอ้าบ้าบ่
ไปแทงไอ้สลักบ่เข้า ไปแทงยางจนขาด ยางใหม่
อ๋อ
ยางในลักษณะอ่อนนะพี่นะ
คือบ่เข้าหนึ่ง เวลา
คือมันติดไอ้ติดที่ว่าน้ำบนมันบนนั่นไง เวลามันยัด
ปาดออก ปาดออก
มันยาก
ต้นปาดออก พี่ปาดออกเลย
ปาดน้อยเดียว ผมปาดน้อยเดียว
พี่ปาดออกเลยประมาณคืบหนึ่ง พอปาดแล้วถ้าเฮาบ่อีหลีมือหนึ่งเอาโจกลงไป
ใส่ยางใหม่เขาแทงยางขาดบัดนี้
บ่ฮู้อยู่ ถ้าบ่มั่นใจ
โอ้ เก้าสี่เก้าผมมีการเปลี่ยน
มือ
บ่อยู่ล่ะ
ถ้าเด้อ เอามือหนึ่งจกลงไปในถัง มือหนึ่งนี่สิไปค้ำหม่องปลายมัน แล้วก็ทิ้งแล้วก็แทงลงไปจังซี่นะ เอามือจกลงไป
เอาเก้าติด เอาสิอยู่บ่เก้า ไอ้เก้ายาง
ใส่เข้าไปครับ
แทงสอดเลยเลย
ธรรมดาเนาะ
สามกับ เอาตัวมาแห้งดีของเขาอยู่ เดี๋ยวผมว่าใส่ขาใส่
แห้งแห้งแห้ง แต่ว่ายังไงจะมันหัวกับบ่ ตามเขาเจอ ตามเขาถึงน้ำจะได้ดีเหมือนตามเขาถึงน้ำต้องได้กระลอย
เพราะที่ว่าไอ้เลื่อนมันแตกบ่
ฮะ
ที่ว่านะ
ฮะ
ไอ้เลื่อนพลาสติกมันแตกบ่
เออ เสื้อมันแตก
ซื้อใหม่ดีกว่า ซื้อใหม่มือสอง 2,000 อันนี้กว่าบาท
เออ เสื้อมันแตกเลย
ไปซ่อมบ่ จะเบิดหลายกว่าเงิน 2,000
เออ ของไอ้เฮียแล้วมาให้ เอามาให้ เอามาให้อันนี้ เอามาให้หาเสื้อให้ ให้หาเสื้อของเก่าให้
มีอยู่ เสื้อนะบ่อึดดอกเสื้อน่ะ แต่ว่าซื้อเครื่องใหม่มันคุ้มกว่า เพราะว่าถังแรงดันนี่ก็เสียแล้วน่ะ ไอ้
เออ
ยัดไปเบิ่งอ่ะ
แม่นอยู่
เออ ใส่กันจ้ำอ่ะ ถังแรงดันใหม่อ่ะ ของแท้เกือบพันเลย
แสดงว่าถ้าไปถอดมาเขาแทงเบิ่งว่าพี่แท้ พี่ก็บ่เคยฮู้ว่า
แม่น มันเป็นแทงเบิ่ง
มัน